สวัสดีค่ะ nangmai ไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอจะมาทำ random นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ในทุกๆวันนะคะ แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามีคำตอบ ว้าย เขามีคำตอบนี่ก็เด่นออกมาเลยนะ ยังทำหัวข้อไม่เสร็จเลย <laughs> ไพ่แห่งความสุขออกมาแล้วอะ โอ้ ยังยังพูดหัวข้อ <coughs> ขอโทษค่ะ ยังพูดหัวข้อไม่จบเลยนะ ไพ่แห่งความสุขออกมาแล้วนะ อืม เอ่อ เขามีคำตอบอยู่ในใจแล้วหรือยังสำหรับคุณนะ เออ เขามีคำตอบอยู่ในใจแล้วหรือยังสำหรับคุณ ไพ่แห่งความสุขก็หล่นลงมานะ เขามีคำตอบอยู่แล้วค่ะ ว่าคุณคือความสุขของเขาค่ะ คุณคือความสุขของเขาอย่างแน่นอนนะคะ อืม นะจ๊ะ อู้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  The Emperor ก็คือถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะมีภาระหน้าที่มากมายที่จะต้องซีเรียสเครียดจริงจังอยู่ตลอดเวลาที่จะต้องทำงงทำงานนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆภาระอะไรแบบเยอะแยะวุ่นวายไปหมด แต่ว่าคุณก็คือความสุขของเขานะคะ ห้าดาบ ห้าดาบนี่หมายถึงว่า <coughs> แม่หมอจะมอง เอ่อ ว่าอย่างนี้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะ action กับคุณในเรื่องของความรักได้ก็จริง แต่ว่าเขาก็มีคุณน่ะ เขาก็ยัง ยังแบกความรู้สึกนั้นไว้นะคะ อืม ห้าถ้วย เขาคิดถึงคุณมากๆ แม่หมอมองว่าความสุขของเขาก็คือคุณ และเขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วเขาก็กระวนกระวายใจที่จะแบบทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น เขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจะต้องแบบ ต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของเขา เพราะว่าเขารักคุณมากๆ Nine of Cups แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ ว้าว มีความที่อยากจะ <coughs> มีความที่อยากจะบอกความรู้สึก มีการรอคอย เอ่อ วันเวลาที่จะได้ใกล้ชิดกับคุณนะ Strength ออกมาบอกว่าคุณชนะใจเขาแล้ว คุณคนเดียวเท่านั้นที่เอาเขาอยู่ อืม นะจ๊ะ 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 ยิ้ม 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 สี่ไม้ หนึ่งถ้วย ว้าว สองถ้วย หนึ่งถ้วย ความรักไม่ไหวแล้วแต่เจ็บปวด รักไม่ไหวแล้วแต่เจ็บปวด โอ้โห มีความแบบอยากที่จะเป็นคู่กันสูงมาก รักไม่ไหวแล้ว รักมากๆ รักที่สุด อยากที่จะเป็นคู่กันสูงมาก แต่ว่าเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน วันๆก็ได้แต่ <coughs> ส่องคุณ ส่องแล้วก็คิดมโนไปว่าได้รักกันกับคุณนู่นนี่นั่น อย่างงุ้นอย่างงี้ อะไรแบบนี้ฝันหวาน โอ้ นะ ส่องคุณแล้วก็ฝันหวาน เพราะว่ารักคุณมาก อยากบอกความรู้สึก อยากบอกว่ารัก อยากได้อยู่เคียงคู่กันเป็นคนรักคู่ครองรอวันเวลาที่จะได้รักกัน อื ม นี่แหละคือความชัดเจนอยู่ในใจของเขานะ ความชัดเจนที่มีต่อคุณนะ ความชัดเจนอยู่ในใจของเขาที่มีต่อคุณ เขารักคุณ รักคุณแบบ romantic love รักแบบเป็นคู่รัก รักแบบ รักอะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงก็รักอะ โอ๊ย <laughs> อยากมาหาคุณนะ ก็ยังเหมือนกับว่าเขายังไม่ ยังไม่รู้จักคุณพอนะคะ ยัง ยังเข้าไม่ถึงคุณว่างั้นเถอะนะ อยาก อยากมาหาคุณ อยากเข้าถึงคุณ อยากบอกรักคุณ มันมีไพ่แบบรักมากเลยอะ รักมากนะ ความชัดเจนอยู่ในใจของเขาที่มีต่อคุณคือรักคุณค่ะ รักมากด้วยนะคะ อืม ฟินเวอร์วังเนาะ อืม นี่ เอามาดูซิว่า แล้วเขารักคุณแบบไหนอย่างไรอีกนะ เขารักคุณแบบไหนอย่างไรอีกนะ ด้วยไพ่อาริสน้อยนะคะ อาริสน้อยกอยใจนะจ๊ะ เขารักคุณแบบไหนอย่างไรอีกจ๊ะ ว้าว เขารักคุณถึงขั้นแบบจริงจังมากๆเลยนะ เวลา เอ่อ เข้าวัดหรือไปทำบุญหรืออะไรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะไรเงี้ย เขาก็จะขอพรนะคะ ขอพรเกี่ยวกับคุณด้วยนะ เขาทำบุญเผื่อคุณด้วยนะ แล้วก็ขอพรเกี่ยวกับคุณนะ น่าจะขอพรให้สมหวัง รอวันเวลานะ รอวันเวลาให้สมหวังกับคุณ แต่ว่าตอนนี้หมายถึงว่าเขาก็ยังไม่เป็นอิสระพอนะ มันเหมือนกับว่า เขายังต้องแบบพึ่งพาคนรอบข้างเขาอยู่ แม่หมอมองว่าเขาน่าจะปรึกษา เริ่มปรึกษาคนรอบข้างแล้วล่ะนะ ว่ายังไงดี แต่ว่าที่รู้ๆน่ะนะคะ เขาอะรักคุณในแนวซีเรียสจริงจังมากๆ อยากพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขนาดแบบ เอ่อ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแหละว่า ถึงเวลาให้คุณกับเขาสมหวังในความรัก ว้าว ขอเวลาให้คุณกับเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แม้ยามหลับยามนอนก็ขอเวลาให้ได้อยู่กับคุณ ว้าว แต่ว่าตอนนี้เนาะ ตอนนี้เขายังไม่สามารถบอกความรู้สึกที่แท้ทรูได้ แม่หมอมองว่าเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆแสดงออก ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขาแค่อยากศึกษาดูคุณก่อนนะคะ อยากรู้ชีวิตของคุณก่อน อยากรู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณก่อนนะคะ ตอนนี้อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ก่อนนั่นเองนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อืม แล้วมาดูว่า ความเป็นไป ความเป็นไปได้นะ จะเป็นไปได้อย่างไรนะ ความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ จะเป็นอย่างไร Retreat อืม ก็เหมือนแบบว่า ใช้เวลาของตัวเอง ครุ่นคิดนะ ใช้เวลาของตัวเองไปคิด ทบทวนเรื่องราวของทั้งสองคนนะ ก็คือต่างคนต่างอยู่ไปก่อนตอนนี้นะ อยู่คนละมุมคนละแดน มีโอกาสนะที่จะได้พบเจอกันนะ อืม แต่ก็ยังว่าแหละนะ ก็คือยังไม่ได้อยู่ด้วยกันสักทีเดียว ก็หมายถึงว่า เอ่อ มีความเชื่อมั่น <coughs> นะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณเป็น soulmate เป็นรักแท้ เป็นคู่ คู่ครอง เป็นคู่รัก เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่ที่ เอ่อ เป็น soulmate นะคะ เป็นคู่ที่แท้จริงของคุณ แต่มันเป็นคู่แบบคล้ายๆแบบว่า ต่างคนต่างอยู่นะ ต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าก็มาไปมาหาสู่กันเนี่ย มีการเดินทางไปมาหาสู่กัน เดินทางพบเจอกันนะ อ่า มี มี commitment ซีเรียสจริงจังกันก็จริง แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อืม อืม ก็จะเป็นแบบ อ่า ชัด ก็จะเป็นแบบ มี มีความ แม่หมอมองว่ามีความให้ความ อ่า ให้ความ ให้คำมั่นสัญญา เออ แม่หมอว่า อุ้ย Playfulness Playfulness นี่คือประมาณว่า เขาจะให้ความคำมั่นสัญญากับคุณนะคะว่า เขาจะรักคุณเพียงคนเดียว ประมาณนั้น มีการชัดเจนอยู่ในหัวใจของเขาอยู่แล้วนะคะ คำตอบที่ชัดเจนอยู่ในหัวใจของเขาก็คือเขารักคุณนะ และเขาจะมีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปแบบว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักคุณคนเดียว รักหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาก็คือรัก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  วันนี้นะคะ อารมณ์ความรักมาเต็มนะคะ ก็เลยจะหยิบ เอ่อ ข้อความนะคะ เอ่อ รักรัก love love นะ การ์ดรักรัก love love มาฝากนะคะว่า <coughs> ในใจความชัดเจนในใจของเขา ความชัดเจนในใจของเขาที่เขาอยากจะฝากมาบอกคุณนะคะ มีอะไร ความชัดเจนในใจของเขาที่ฝากมาบอกคุณ ว้าว ในใจฉันโหยหาแต่เพียงเธอ เขาโหยหาคุณน่ะ คุณ คุณไปทำอะไรให้เขาโหยหา หืม หัวใจพองโตเมื่อได้พบหน้าหรือได้เข้ามาส่องหรือ อ่า ได้แอบมองนะคะ หรือว่าคุยกัน คุยกันเลยอะ มองจ้องหน้าจ้องตากันเลยอะ หัวใจเขาพองโตมาก ไปต่อกับฉันได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้ อืม หายเหนื่อยทันทีเลยที่คิดถึงคุณ ฉันหลงรักคุณเข้าแล้ว ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรแบบนี้นะคะ อู้ หัวใจของฉัน นั้นเรียกหาคุณ My heart calls out for you ว้าว นะคะ หวานแหววเชียว อืม ในใจฉันนะมีแต่เพียงเธอ เอ้ย ฉันอยากอยู่กับคุณ I want to be with you นะจ๊ะ ก็จบไปนะคะใน Random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี